สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆชาวชลประทานในเขตสำนักงานชลประทานที่ สิบหก ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆที่มาแชร์ให้พวกเราทราบกันนะครับ คือไม่อยากให้พวกเราได้เสียโอกาสนะครับ พลาดแล้วพลาดเอ่ย ปีนี้มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ในการที่เราจะได้ร่วมทำบุญสมทบทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญกับสำนักงานชลประทานที่ สิบหก สามารถโอนเงินและแจ้งข้อมูลตามรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
เราชาวชลประทานสำราญสำราญกันสมใจ
แล้วพบกัน สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ RID Team สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน
เกิดเป็นชาวกรมชลทุกคนภูมิใจไม่คลาย